พโดซอตอนีผู้ประสานงาน KNU ได้ตอบข้อความผู้สื่อข่าว ThaiPBS ค่ะสามารถที่จะควบคุมค่ายผาซองได้แล้วนะคะหลังจากเข้าปฏิบัติการเมื่อช่วงบ่ายวันที่ 9 เมษายนที่ผ่านมา ค่ายผาซองหรือกองพันทหารราบ 275 ของทหารเมียนมาตั้งอยู่ในจังหวัดเมียวดีค่ะอยู่ห่างจากสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาไปเพียงแค่ 2 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะทำให้ในคืนวันที่ 9 ที่ผ่านมาในฝั่งไทยได้ยินเสียงการสู้รบอย่างชัดเจนค่ะ รวมไปถึงกลุ่มควันที่สามารถมองเห็นได้ในช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้ด้วยนะคะ เมื่อคืนนี้ไม่มีรายงานได้ยินเสียงการสู้รบเกิดขึ้นในฝั่งไทยค่ะซึ่งล่าสุดเนี่ยทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยแม่สอดจังหวัดตากก็ได้รายงานสถานการณ์นะคะถึงความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในช่วงกลางคืนที่ผ่านมานะคะซึ่งยืนยันว่าในช่วงราวๆเที่ยงคืน 40 นาทีที่ผ่านมาทหารของค่ายผาซองและกองพลทหารราบเบา 44 จำนวน 200 นายได้ถอนกำลังออกจากที่ตั้งค่ะมุ่งหน้ามาทางด้านทิศเหนือของสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่2แต่ยังคงเป็นการเคลื่อนพลอยู่ในฝั่งเมียนมานะคะอยู่ตรงข้ามบ้านวังตะเคียนใต้ในตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดค่ะจากนั้นราวๆ 5 นาฬิกาก็มีรายงานว่ากองกำลังฝ่ายต่อต้านก็ได้เข้าเคลียร์พื้นที่ในกองพันทหารที่ 275 นะคะนี่เป็นสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากค่ะหลังจากที่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาข่าวใหญ่ในฝั่งไทยคือการขออพยพซึ่งเป็นการขอใช้สนามบินแม่สอดในฝั่งไทยบินขนย้ายสิ่งของจากเมียวดีเข้ามาที่ไทยเพื่อที่จะบินกลับไปที่เนปิดอร์ค่ะและมีการจับตามองกันว่านี่อาจจะเป็นการขออพยพเพื่อเคลียร์พื้นที่เตรียมปฏิบัติการโต้กลับครั้งใหญ่จากฝ่ายกองทัพเมียนมาหรือไม่นะคะและทำให้กองทัพอากาศของไทยต้องส่งเครื่องบิน F-16 ขึ้นบินลาดตระเวนในน่านฟ้าค่ะเพื่อเป็นการป้องปรามไม่ให้อีกฝ่ายลุกล้ำน่านฟ้าและอธิปไตยเหมือนกับในอดีตที่เคยมีเหตุการณ์บินล้ำน่านฟ้ามาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ถึงแม้จะมีการคาดการณ์กันว่านี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของสถานการณ์หรือไม่แต่ก็ยังไม่ชัดค่ะว่ากองทัพเมียนมาจะยอมแบบนั้นหรือเปล่าจะมีการตอบโต้ฝ่ายตรงข้ามด้วยปฏิบัติการทางอากาศอย่างรุนแรงหรือไม่นะคะมีรายงานที่อ้างว่านายพลโซวินรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดของ SAC เดินทางออกจากเนปิดอร์มาเพื่อบัญชาการในการรบในด้านฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ค่ะเพื่อที่จะยึดคืนพื้นที่จากฝ่ายต่อต้านในจังหวัดเมียวดีค่ะแต่ยังไม่ทันจะมาถึงก็มีรายงานที่อ้างว่า PDF โจมตีด้วยโดรนที่กองบัญชาการตะวันออกเฉียงใต้ในเมืองเมาะลำเลิงนะคะซึ่งยังไม่มีรายงานที่แน่ชัดว่าในพลโซวินหรือเจ้าหน้าที่นายอื่นๆซึ่งอยู่ระหว่างการประชุมในสถานที่นั้นได้รับบาดเจ็บหรือมีความสูญเสียอะไรเกิดขึ้นหรือไม่นะคะแต่นี่ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ในช่วงที่ผ่านมานะคะทำให้ในเวลานี้เนี่ยเป็นไปได้ว่าจะมีค่ายที่ฝ่ายต่อต้านสามารถยึดครองได้ในจังหวัดเมียวดีก็คือกองพันที่ 355 กองพัน 356 กองพัน 357 ค่ายผาลู แล้วก็ค่ายผาซองกองพัน 275 รวมทั้งหมดแล้ว 5 ค่ายค่ะ ทั้ง 5 ค่ายนี้ใช้เวลาเพียงแค่ 1 เดือนเท่านั้นนะคะ มีทหารที่ยอมจำนนกับฝ่ายต่อต้าน และยังสามารถยึดเครื่องกระสุนและอาวุธหนักเอาไว้ได้อีกจำนวนมากด้วยค่ะ มีรายงานว่าโฆษกสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงนะคะ หรือ KNU เขาได้เปิดเผยว่าจะไม่ส่งคืนทหาร 600 นายที่ยินยอมมอบตัวค่ะ หากพวกเขาไม่ต้องการจะเดินทางไปที่เนปิดอร์โดย KNU อ้างถึงหลักความปลอดภัยเฉลยศึกตามอนุสัญญาเจนีวา ซึ่งระบุว่าเมื่อยินยอมมอบตัวแล้วจะไม่ถือเป็นภัยคุกคาม จะต้องได้รับการคุ้มครองความปลอดภัยจากผู้ควบคุมตัวด้วยนะคะ ในขณะที่ DVB TV News ค่ะ ก็รายงานอ้างถึงชาวเมียนมาจำนวนหนึ่ง ไปถือป้ายประท้วงอยู่ที่ด้านหน้าสถานทูตเมียนมาในกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น เพื่อแสดงออกว่าพวกเขาไม่ต้องการให้มีการประกาศกฎอัยการศึกค่ะ